ครับทุกท่านครับและขอเสียงปรบมือต้อนรับนะครับท่านปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับในการมอบทิศทางการพัฒนาสังคมและความโปร่งใสในการบริหารงานครับขอเรียนเชิญท่านปลัดครับ
พูดนานน่าจะอันตราย ครับก็เรียน ท่านรองปลัดนะครับท่าน ทั้งสามท่านนะครับ ท่านอธิบดีกรมผู้สูงอายุกรมกิจการเด็กเยาวชนท่านผู้ว่าการเคหะครับ ท่าน ผู้ตรวจราชการนะครับท่านที่ปรึกษาท่าน รอง ผู้อำนวยการสำนักงานธนานุเคราะห์ท่านรอง ผู้สูงอายุท่านรองครอบครัว ท่านรองคนพิการ นะครับแล้วก็ท่านรองที่จะสอบพรุ่งนี้นะครับ ท่านพมจ.น้องๆนะครับ ท่านพมจ.ตัวจริงท่านผอ.สสว.ตัวจริงผู้แทนตัวจริงตัวจริงหมดวันนี้นะครับ ก็ต้องขอบคุณนะครับท่านผู้บริหารจริงๆขอบคุณไปถึงท่านวิทยากรนะครับที่ได้มาแบ่งปัน เรามีเวลาพูดคุยกันในเรื่องของ ในบ้านรายละเอียดเนี่ย น้อยลงทุกทีในช่วงหลังนะครับด้วยเหตุการณ์ไม่ว่าจะ เหตุการณ์เกิดขึ้นในสังคมวิกฤตต่างๆนะครับตั้งแต่โควิดมาเราก็ห่างกัน นะครับแต่ว่าสิ่งเหล่านี้มันก็เกิดช่องว่างนะครับที่ท่านผู้ตรวจก็ดีนะครับท่านรอง ปลัดหรือว่าวิทยากรก็น่าจะได้สื่อสารกับท่านไป นะครับว่าเรามีข้อท้าทายมากมายที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเราต้องกลับมาทบทวนการทำงาน นะครับเรียกว่าเหมือนรัดเข็มขัด นะครับในการทำงานในฐานะผู้นำองค์กรผู้นำหน่วยงาน ผู้บริหารนะครับเพื่อที่จะให้การขับเคลื่อนงานนั้นเป็นไปตามหลักการหลักเกณฑ์การบริหารราชการนะครับแผ่นดินเพื่อที่จะให้การทำงานนั้นไม่ผิดพลาดนะครับที่จะเกิดขึ้นกับคนทำงานนะครับก็ สำหรับใน วันนี้ก็ถือว่าท่านน่าจะได้รับ ข้อมูลนะครับ แต่สิ่งสำคัญก็คืออยากจะให้ท่านไปเคลื่อน งานใน หน่วยได้อย่างแท้จริง จากกรมต่างๆงานที่ส่งไปก็อาจจะเราก็พูดกันเองอยู่ตลอดนะครับว่าอาจจะเป็นโครงการย่อยๆอยู่จำนวนมากครับในส่วนผู้บริหารเองก็พยายามปรับตัวนะครับที่จะให้ โครงการนั้นมีขนาดโครงการที่มันสอดคล้องแล้วก็ ลดข้อท้าทายเช่นโครงการที่โอนเปลี่ยนแปลงนะครับไปจากกรมไปสู่พื้นที่ ก็จะมีจำนวนมากความเสี่ยงที่เกิดขึ้นกับน้องๆนะครับเรื่อง เจ้าหน้าที่การเงิน ก็จะเกิดมากขึ้น แต่เรื่องนี้ก็ขอเวลาปรับตัว นะครับในการทำงาน เพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยเพราะว่า ระบบ โครงการเรื่องงบประมาณนะครับ เราก็มีข้อจำกัด เราจำเป็นต้องกระจายนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นอย่างแท้จริงได้งบมาก้อนโตๆในภาพรวม แต่มันถูกกระจายไปในกิจกรรมเชิงสังคม ที่พม.รับผิดชอบทุกกรม ทำให้ภาพดาวกระจายเกิดขึ้น แต่ถ้าเราได้งบมากกว่านี้ ก็จะทำให้ ตัวเงินที่เป็นโครงการเป็นขนาดใหญ่ ถึงวันนั้นก็จะทำให้เราทำนโยบายอย่างแท้จริงนะครับ ก็เรากำลังปรับตัวในบทบาทสำคัญ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ท่านผู้ตรวจพูดก็ดี วิทยากรก็ได้พูดกับท่านไปก็ดีนะครับ ผมคิดว่าเป็นเรื่องเร่งด่วน ที่จะต้องกระชับให้ระบบการทำงานภายในขององค์กร มีประสิทธิภาพนะครับ สามารถที่จะให้องค์กรภายนอกมาตรวจสอบ นะครับ หรือโยงไปทีเดียวเรื่อง ITA จะเห็นว่า ITA ของพม.เนี่ยตั้งโจทย์วันนี้เราได้ 94.88 ใช่ไหมครับ ก็เราก็มีการเคหะเราเป็นหน้าเป็นตาหน่อยใช่ไหมครับ นะครับ ท่านผู้ว่าการเคหะนะครับ ก็แต่ตัวของ ภาพรวมเรา ได้ 95 สำนักงานปลัดเราได้ เท่าไหร่ 94 นะครับ ก็ ปี 69 นะครับ ทางท่านรองกิติบอกขอให้ไม่ต่ำกว่า 95 ก็ไปเชื่อมโยงกันหลายๆประเด็น ผมคิดว่ามี 4 ตัวหลักที่ท้าทายอยู่นะฮะ ก็ผมคิดว่าท่านก็คงจะทราบเรื่องการสื่อสารเรื่องการปรับปรุงการทำงานเรื่องของทรัพย์สินแล้วก็การแก้ไขทุจริตนะครับ ที่คะแนนมันอ่อนๆอยู่ที่เหลือก็อยู่ในเกณฑ์สูง 95 อยู่แล้ว ฉะนั้นภาพรวมนะครับ เรายังให้ความสำคัญนะครับ ผมยืนยันในฝ่ายนโยบายนะครับว่าเรายังให้ความสำคัญ กับการ ป้องกัน การทุจริตนะครับ แม้ว่าเราจะอยู่ในลำดับที่แย่มากในภาพของประเทศ แต่เราก็ไม่ท้อนะครับ เพราะว่าเราผ่านวิกฤตนั้นมาแล้ว แล้วก็เราทำได้ดีขึ้น อย่างไรก็ตามเราก็มีข้อท้าทายไม่ว่าจะเป็นบุคลากรที่เปลี่ยน นะครับ น้องๆหมุนเข้ามากับที่ผมเรียนแต่ต้นว่าเมื่อโครงการมันเป็นโครงการที่ ไม่ใหญ่มาก มันจะทำให้ ผมเคยเปรียบเทียบว่าเขาว่ากันว่าระบบการเงินมันมี 23 ขั้นตอน ถ้ากระทรวงคมนาคมทำ 23 ขั้นตอนเนี่ยคือ วงเงินเรื่องเดียวเนี่ย 2,000 ล้านครับ ของเราเนี่ย 23 ขั้นตอนเหมือนกันนะครับ ก็อย่างน้อยก็ 3,000 มีแน่ๆ นี่ไม่รวม เรื่องของกับภูมิลำเนาเดิมที่มี 500 และ 350 เนี่ยฮะ นะครับ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าเราทำงานย่อยยิบแล้วกระบวนการเดียวกัน เพราะฉะนั้นถ้า ทุจริตต่อหน้าที่เนี่ย ก็ค่าเท่ากันครับต้องถามนักกฎหมาย ว่ากระบวนการทางวินัยเท่ากันนี่คือ ก็ พึงระวังและน้องๆจะท้อครับเพราะไม่มีใครอยากจะโกงเงิน 3,000 บาทหรอก จริงก็อยากจะโกงสัก 3,000 ล้านนะครับแต่มันก็ เพราะฉะนั้นเป็นไปไม่ได้เลยที่คนพม.จะมีพฤติกรรมแบบนี้ยังไงก็ตามความผิดพลาดนะครับเมื่อกี้ท่านผู้ตรวจพิสิทธิ์บอกแล้วว่าเวลาเราผิดพลาดแล้วเนี่ย ก็ในยะเดียวกัน ถ้ามีลายเซ็น หัวหน้าหน่วยแล้วก็แปลว่าต้องรับผิด ชอบด้วยจะเห็นว่ามันหนีไม่พ้นก็อยากให้ในฐานะผู้บังคับหน่วยหรือ น้องๆที่เป็นหัวหน้ากลุ่มนะน่าจะเป็นบุคคลสำคัญยิ่งนะครับไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าท่านพมจ.ผอ.สสวหรือผอ.สพม.เพราะว่า งานเวลาเจอกันหน้างานถ้าไม่มีพี่เลี้ยงให้น้องๆจริงๆเนี่ย มันจะเกิดความผิดพลาดจากประสบการณ์ของน้องๆและสิ่งเหล่านี้มันก็จะทำผิดๆต่อๆกันมาเหมือนหัวหน้าผู้ตรวจบอกนะครับก็ เขาทำกันมาอย่างนี้นะครับก็สิ่งเหล่านี้ก็คิดว่า ไม่อยากจะคุยอะไรมากนะครับดูเวลาแล้วมันดูพูดไปก็น่าจะอันตราย นะครับก็อยากจะให้กำลังใจ นะครับอยากจะเรียนเพิ่มเติมท่านว่าน้องๆด้วยนะครับวันนี้น้องๆ ตัวจริงที่เป็นตัวแทนมาจริงๆก็เยอะนะครับตัวจริงมาจริงก็เยอะ นะครับแต่ว่าสำคัญก็คืออยากจะดีใจที่ได้เห็นน้องๆที่เป็นตัวแทนด้วยเหมือนกัน เพราะบางทีก็เบื่อหน้าพมจ.เหมือนกันนะครับก็เห็นตัวแทนเพราะว่า น้องๆที่เป็นตัวแทนบางทีไม่ได้เจอบรรยากาศ การพบปะเพื่อนพ้องน้องพี่ท่านพมจ.ก็เจอจนท่านพมจ.เบื่อหน้าปลัดเบื่อหน้ารองปลัดเบื่อผู้ตรวจแล้วล่ะเราเจอกันบ่อยก็อยู่ในระดับเพื่อนเพราะว่าพมจ.กับผู้บริหารที่ส่วนกลางเนี่ยก็ อายุพอๆกันนะครับก็ไล่ๆกันเพราะฉะนั้นก็จะเจอกันมีความเข้าอกเข้าใจกันอยู่แล้วแต่น้องๆนะครับที่อยู่ในพื้นที่บางทีก็มีความคับข้องใจจากระบบการทำงานอาจจะไม่ได้รับการชี้แจงจากผู้บัญชาระดับหน่วยหรือว่าอาจจะมีความเข้าใจคลาดเคลื่อนที่ผู้ตรวจได้คุยไปแล้วสิ่งเหล่านี้ครับจะได้เห็นว่าเราอยู่กันเป็นครอบครัวเพราะฉะนั้นปัญหาภายในเราก็ควรจะคุยกันสื่อสารกันนะครับผมคิดว่าทุกคนก็มีหน้าที่ในการดูแลองค์กรของเรานะครับก็อยากจะเรียนว่าการทำงานของพม.ได้ปรับทิศทางไปพอสมควรเราจะทำงานนโยบาย นะครับเป็น policy maker นะครับเพื่อที่ทำงานระดับจังหวัด แต่วันนี้ในกฎกระทรวงที่เขียนไว้เนี่ยเราไปไม่ถึง เพราะว่ามีข้อท้าทายหลายอย่างเรามาทำ 3,000 บาทเราจะมาทำพวกนี้อยู่จำนวนมากถ้าถึงจุดหนึ่งเนี่ยเราควรจะขยับงานเหล่านี้เราไม่พูดถึงการกระจายอำนาจโดยตรงนะครับเพราะว่ามันใช้เวลา ไม่พูดถึงการถ่ายโอนโดยตรงเพราะว่ามันใช้เวลามันอยู่ที่นโยบายรัฐะด้วยแต่ว่าสำคัญก็คือทำยังไงให้มีหุ้นส่วนเข้ามาทำงานกับเราหรือทำแทนเราเลยเพราะฉะนั้นเงินสงเคราะห์ประมาณ 9,000 โทษทีนะมากเกินไปครับ900ประมาณไม่ถึง900ล้าน817ล้านทั้งหมดนะครับทั้งกระทรวงเนี่ย ถ้าเราลดตัวนี้ลง คือเงินอาจจะยังอยู่กับเรา แล้วเราไว้วางใจนะครับ วันนี้อาจจะได้สักเรื่องนี้ก็ได้ ถ้าทุกคนไปทำใกล้เคียงกันก็คือว่าเป็นไปได้ไหมเงินสงเคราะห์ให้คนอื่นเซ็นแล้วเคลียร์รีบออกให้เร็ว ถ้ายังมีทุจริตก็ให้เป็นเรื่อง แก้ปัญหากันไป อันนี้ต้องรับผิดชอบ ถ้าเป็นอย่างเงี้ย ค่าน้ำมัน คนขับรถ การเงิน นักสังคมสงเคราะห์ ก็น่าจะลดภาระงานได้ พอสมควรนะครับ เพราะไอ้ 3,000 3,000 เนี่ย ยังไงก็ตามในเชิงนโยบาย ไม่ว่าจะเป็นท่านรัฐมนตรี หรือระดับผู้บริหารพวกผมนะครับ ก็ไม่ได้มีข้อขัดข้องที่จะให้ท้องถิ่น แต่ว่าวันนี้เรื่องถ่ายโอนไม่ได้พูดกันตรงไปตรงมา เราก็อยากให้โอน ภารกิจของเราไปกับท้องถิ่น แต่ว่าเมื่อ รัฐมีข้อท้าทายในหลายๆเรื่อง และท้องถิ่นเองก็ต้องการ การสนับสนุนจากเรา เพราะฉะนั้น ทำยังไงให้เรื่องนี้มันง่าย ตัวที่2นะครับ ถ้าจะเอาเร็วๆว่าทำยังไงให้ลดภาระงานของคนในพื้นที่ให้ได้เนี่ย ก็คือเรื่องการบูรณาการ ซึ่งเป็นเรื่องใหญ่ที่ท่านผู้ตรวจทุกท่านได้คุยกันไปแล้วเนี่ย จะเห็นว่าการบูรณาการเนี่ยมันท้าทายผู้นำระดับหน่วยนะครับ ท่านพมจ.ผอ.สสว.ว่าบูรณาการยังไง ตัวชี้วัดที่มาจากกรมต่างๆ เรา ทำดูนะครับ แล้วก็ขออนุมัติผู้ว่าปรับ ตัวชี้วัดไม่ให้เบี่ยงตัวชี้วัดจนเกินไป แต่ให้มันมีความยืดหยุ่น ถ้าท่านทิบดีได้กรุณาให้ตัวชี้วัดมีความยืดหยุ่นด้วย ก็ จะเป็นเรื่องดีมาก แล้วพมจ.ก็จะทำให้ตัวชี้วัดในเชิงบูรณาการง่ายขึ้น อันนี้ก็เป็นอีกตัวที่2ที่ทำให้ลดภาระงานในการที่จะใช้เวลาในการทำงานมากขึ้นนะครับ ใช้ทรัพยากรต่างๆในระดับพื้นที่มากขึ้นนะครับ ตัวที่3ก็น่าจะเป็นเรื่องข้อมูลครับ ถ้าเรามีข้อมูลที่ดีนะครับ เราใช้วางแผนอย่างที่ท่านผู้ตรวจพิสิทธิ์พูดนะครับ วางแผนดีก็จะทำให้การใช้ข้อมูลนะครับ เราก็จะตอบสนองการทำงานประชาชนได้อย่างชัดเจน เราก็ไม่ต้องเสียเวลากับการไปทำเรื่องข้อมูลนะครับ ก็คิดว่าตัวสุดท้ายเป็นเรื่องสำคัญก็คือเรื่องพวกเราเองเรื่องคน ผมคิดว่าเรื่องคนทั้งต้องการทั้งกำลังใจนะครับ ทั้งทักษะ การเป็นโค้ชนะครับ การดูแลสอนงาน ผมคิดว่าน้องๆเนี่ยเขาสะท้อนในเวทีของ อบรมเจ้าหน้าที่ใหม่ เขาบางท่านถึงกับร้องไห้เลยนะครับ เพราะว่า อัดอั้นจากที่ไป สมมติว่าไปทำงานวันนี้ครับ คือเรียกว่างานรอน้องอยู่แล้ว เรียกว่าพมจ.เตรียมมอบตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วฮะว่าน้องจะมานะครับ เรียกว่าถ้าส่งจดหมายมอบงานได้ว่าจะส่งไปแล้วนะครับ ก็เพราะว่างานก็เยอะ น้องเองก็ขั้นตอนการสรรหาบุคคลเข้าราชการก็ใช้เวลา เพราะฉะนั้นน้องมา มอบเลย ถ้าเป็นหน่วยย่อยของท่านทิบดีขอโทษนะครับ ปั๊บมาปั๊บอาทิตย์แรก ได้รับมอบหมายให้เป็นหัวหน้าฝ่าย2ฝ่ายเลยนะครับ แต่ทั้งหมดอยู่กัน4คนนะครับ ก็ช่างมีเกียรติเหลือเกินแต่ว่า <laughs> มันมีความ เสี่ยงในการทำงานเป็นอย่างมากเลยนะครับอันนี้ก็ให้เห็นว่าถ้า แถวหน้าสองแถวเนี่ยกว่าจะได้เป็นหัวหน้างานเนี่ย อายุราชการเยอะนะครับกว่าจะพวกเรากว่าจะได้เป็นหัวหน้างานก็ต้อง 4 5 4 6 นะครับก็อันนี้ให้เห็นช่องว่างที่มันเกิดขึ้นจริงถ้าเรารู้ว่ายุคปัจจุบันมันเป็นเช่นนี้เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายที่เป็นหัวหน้าฝ่ายผอ.กลุ่มนะครับผอ.ศูนย์
ฟื้นฟูอย่าง
ก็ต้องกลับมาช่วยว่าสำคัญแล้วล่ะการที่น้องมาอยู่ในองค์กรเนี่ยน้องเนี่ยจบ
ที่นำร่อง11 จังหวัด
การศึกษามาอยู่กับเราเนี่ยเขาผ่านประสบการณ์เห็นอะไรมาพอสมควรเพราะฉะนั้นแต่เราก็เหนื่อยเหมือนเราเห็นโลกมานานแล้ว พอน้องมานั่งอยู่
มีถึงมีก็ไม่
ผมคิดว่าท่านต้องให้ความสำคัญกับผู้มาใหม่อันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับให้ความสำคัญ
นั้นแหละ ไม่ทำแล้ว
นะครับสมัยก่อนที่ผมก็พูดเล่นตลอดว่าสมัยก่อนพี่เนี่ยพาน้องเนี่ยส่งต่อกันเลี้ยงวันนี้ฝ่ายนั้นฝ่ายนั้น
ของ
7 วันก็ยังเลี้ยงน้องไม่น้องมาคนเดียวเองนะฮะแต่ว่า
มันก็ของโครงการใน
หัวหน้างานมั่งหัวหน้า กลุ่ม
สังฆทานปันสุข
ต่างๆพาน้องเลี้ยงข้าวเที่ยงบ้างมื้อเย็นบ้างนะครับแต่ว่าสัปดาห์ต่อไปยืมเงินน้องนะครับ
คือไม่
ก็ให้เห็นว่ามีความสัมพันธ์ใกล้ชิดระดับไว้ใจเลยนะฮะ
กม
ก็ให้เห็นว่าเรื่องคนสำคัญ
ถ้ามี องคมนตรีไปตรวจ
คนที่ ออกไปจากระบบยอมรับว่าเราอาจจะ เป็นภาพรวมที่กระทรวง
ก็ยุ่งเลย
กำลังท้าทายในงานสังคมที่มันมากขึ้น แต่ส่วนหนึ่ง อาจจะวัดได้จากผู้บังคับหน่วย ว่าทำไมน้องต้องเดินออก
คือเรื่องนี้
ซึ่งก็สะท้อนจากเวที
มัน
บุคลากรใหม่หรือว่า
คือ
น้องๆที่บรรจุ
มันบำบัดเสร็จ
แรกเข้าใหม่ๆ
สมมติบำบัดเสร็จ
2 ปี 3 ปีเนี่ย
บางคน
เขาสะท้อนว่าไม่มีคนสอนงาน
คือ บ้าน
ก็มีข้อท้าทายก็อยากให้
ไม่ส่งไม่ได้
น้อง
คือ
พี่ๆนะที่
ชุมชน กับบ้านไม่ยอมรับ
โดยเฉพาะที่รองจากท่านพมจ.ท่านผอ.
พวกนี้ไม่ยอมก็ต้องพม
สสว. ช่วยดูแลน้องๆเหล่านี้เป็นเรื่องสำคัญบุคลากรกว่าเราจะสรรหาเข้ามาได้แล้วเราปล่อยกระบวนการแล้วก็หลุดออกไปเนี่ยกว่าจะกลับเข้ามาอีกเราสูญเสียเวลาในการทำบริการประชาชน
นั่นแหละ
มากนะครับอันนี้ก็ อยากจะเรียนให้ทุกท่านนะครับ
ภาคกลาง
สุดท้ายนี้พรุ่งนี้สอบ รองอธิบดีใช่ไหมครับก็ลองถามอธิบดีนะฮะกรมไหนว่างผมก็ไม่แน่ใจนะฮะ กรมไหนว่างบ้างก็เดี๋ยวนั่งกับท่านอธิบดีก็ได้นะครับเผื่อมีข้อสอบออกมาในระหว่างทานอาหาร นะครับก็อยากจะเป็นกำลังใจแล้วก็อยากจะเรียนน้องๆว่า ความก้าวหน้าหรือว่าการเลื่อนชั้นยศ ก็เป็นส่วนเสี้ยวเดียวของชีวิตราชการ
ไม่มียศเลย
นะครับปณิธานในการรับราชการไม่ได้เรื่องของการครองชั้นยศแต่เพียงอย่างเดียวแต่ว่า อุดมการณ์เพื่อประชาชน การอยู่ในหมู่เพื่อนพ้องน้องพี่นะครับการแบ่งปันความทุกข์ความสุข ร่วมกันแล้วก็การเอื้อเฟื้อต่างๆนะครับรวมไปถึงการดูแลองค์กรของตัวเองนะครับอย่างภาคภูมิใจผมคิดว่าชุดขาวก็ดีชุดกากีก็ดีนะครับเครื่องราชก็ดี นะครับเงินเดือนค่ารักษาพยาบาลก็ดีสิ่งเหล่านี้เป็นต้นล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่นะครับราชการให้กับเราก็ไม่อยากให้ท่านทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นสอบรองอธิบดีหรือไม่หรือน้องๆนะครับที่เป็นผอ.กลุ่มที่มาแทนอยากให้ภาคภูมิใจว่านี่คือเราข้าราชการก็อยากให้เก็บความภาคภูมิใจในแต่ละวันว่าเราได้ทำหน้าที่เพื่อหน้าที่นะครับเพื่อประชาชน ถ้าเป็นเช่นนี้เราก็จะไม่กดดันกับความก้าวหน้าจนเกินไปเพราะมันเป็นเพียง เรื่องเดียวเรื่องเล็กๆเรื่องหนึ่งในเสี้ยวของชีวิตราชการนะครับก็ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านนะครับก็ อยู่ในการประชุมรับความรู้ต่างๆพอสมควรแล้วก็ เดินทางกลับอย่างปลอดภัยอยู่ถึงวันที่3ใช่ไหม อีกวันหนึ่ง ครับก็ขอให้ทุกท่านเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพครับขอบคุณครับ
ครับกราบขอบพระคุณนะครับท่านปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับท่านอนุกูล ปีดแก้วนะครับและลำดับถัดไปนะครับก็จะขออนุญาตถ่ายภาพร่วมกันนะครับบริเวณด้านล่างดีไหมครับแบบเซลฟี่นะฮะเดี๋ยวท่านผู้บริ